ค่ะสวัสดีค่ะคุณธนัทคะขณะนี้ดิฉันอยู่บริเวณท่าน้ำพรานนกค่ะถนนวังหลังนะคะข้างโรงพยาบาลศิริราชค่ะซึ่งบริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณที่ทางเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครค่ะได้ลงมาจัดระเบียบทางเท้านะคะเพื่อคืนความสุขให้กับประชาชนค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะบริเวณนี้จะมีผู้ค้าค่ะมาวางแผงค้าจำนวนมากทำให้เกิดปัญหาการจราจรนะคะและก็คนเดินเท้านะคะไม่มีบริเวณทางเดินจะเบียดเสียดกันค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีการแก้ปัญหาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันค่ะ จากการเดินสำรวจดูนะคะบริเวณที่ทางเท้าที่มีการจัดระเบียบค่ะมีการทาสีใหม่บริเวณขอบฟุตบาทนะคะเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ค่ะในการบอกว่าห้ามจอดนะคะและก็ห้ามขายค่ะซึ่งถ้าเกิดว่ามีการฝ่าฝืนนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมีการใช้บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะตรงบริเวณนี้ซึ่งฝั่งตรงข้ามนะคะตรงนี้จะเป็นยังมีพ่อค้าแม่ค้านะคะวางแผงขายอยู่ค่ะซึ่งคาดว่าปลายเดือนธันวาคมนี้นะคะจะมีการจัดระเบียบอีกครั้งค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบการจราจรนะคะก็ไม่ติดขัดเหมือนแต่ก่อนค่ะซึ่งขณะนี้เป็นเวลาที่เลิกงานนะคะก็ไม่มีรถที่ติดขัดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะให้การดูแลในการกลับรถไปมาค่ะแล้วก็มีการปรับภูมิทัศน์ด้วยการนำดอกไม้นะคะมาประดับเพิ่มเติมค่ะรวมทั้งคาดว่าจะมีการทาสีรั้วให้มีสีสันที่สดใสเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยจากการสอบถามผู้ใช้ทางเท้าบริเวณนี้เป็นประจำนะคะก็ให้ความพึงพอใจนะคะเพราะสะดวกต่อการเดินทางลดปัญหารถติดได้มากขึ้นนะคะแต่ก็สงสารผู้ค้าที่ต้องไปหาที่ทำกินใหม่ค่ะเราจะไปฟังเสียงกันค่ะ
ก็โอเคนะคะ การเดินก็สะดวกดีอะค่ะ ก็รถก็ไม่ค่อยมีทางเดินไม่ต้องวุ่นวายมากอะค่ะ
อืมแต่ปกติคนจะเยอะกว่านี้แล้วก็วุ่นวายกว่านี้
แต่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็มีข้อเสียคือแบบว่า มันหาอะไรกินยากขึ้นนะพี่เมื่อก่อนจะมีของขายใช่
ต้องเดินไกลใช่ไหมคะ อ๋อแล้วแล้วอย่างนี้ทางทางกลุ่มผู้ค้ามีการบ่นให้ฟังไหมคะว่าอ่าเกิดปัญหาอย่างนี้แล้วไม่รู้จะไปทำกินที่ไหนอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะเห็นก็เขาก็บ่นกันอะจากที่หนูเคยซื้อน้ำขาประจำเงี้ยเขาก็ไม่มีที่ทำมาหากินนะมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะแต่อยากให้หาที่ให้เขาขายค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
โดยผู้ช่วยผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะคะแล้วก็เทศกิจค่ะให้ลงมาตรวจสอบความเรียบร้อยและก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะจิตรพร นนท์ผาดผู้สื่อข่าว เอ็น เอ็น รายงานค่ะ